สวัสดีครับนะครับผมสวัสดีพี่นะครับสวัสดีน้องนะครับสู้กูสุคนนะครับ ยินดีต้อนรับพี่ต้อนรับน้องนะครับเข้าสู่ทางช่องลูกอีสานพันข้าวเหนียวครับเมืองดำๆครับจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ พบพ้อกันนะครับตรงกับวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับหลังจากที่ ห่างหายกันไปโดนพอสมควรนะครับเนื่องจากสถานการณ์โรคระบาดพร้อมนะครับออกหาของมาบ่ได้นะครับพี่น้องครับก็ได้แค่ติดตาม อ่าข่าวสารนะครับเกี่ยวกับเครื่องเสียงทาง Facebook นะครับทาง ไลน์ นะครับทางในกลุ่มเครื่องเสียงใหญ่ๆเพิ่นนะครับผมก็ได้มีสินค้านะครับมือสองมาให้พี่ให้น้องเฮานะครับไว้แต่เลือกใส่เลือกสอยกันนะครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับขอบคุณสมาชิกเก่าทุกคนนะครับที่ยังเหนียวแน่นนะครับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับเก็บสาระความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับทางช่องลูกอีสานพันข้าวเหนียว นะครับผมได้นำมาให้พี่น้องเฮาได้เข้ามาค้นคว้าหาความรู้นะครับอาจจะเป็นความรู้ที่ บ่มากนะครับพี่น้องครับแต่ก็ เต็มใจนะครับผมหามาให้พี่ให้น้องเฮานะครับได้เข้ามาค้นคว้าหาความรู้กันนะครับผมเฮาก็เข้ามาปรึกษา ปรึกษานะครับผมแนะนำแนะแนวทางผู้ใดเคยใส่ตัวนั้นดีแล้วผู้ใส่ผู้ใดเคยใส่ตัวนี้ อ่าบ่ดีนะครับผมข้อดีของตัวนี้เป็นจังไดนะครับข้อเสียของตัวนี้เป็นจังไดนะครับผมเฮากะ อ่าถือว่าสายเลือดเดียวกันนะครับมีหยังเฮากะมาปรึกษาแนะนำให้พี่น้องเฮาผู้ที่เพิ่นนะครับประกอบการตัดสินใจผู้ที่เพิ่นสิเลือกอ่าซื้อใหม่นะครับผู้ที่เพิ่นเล่นเครื่องเสียงใหม่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ฟังเล่าเด้อเป็นจังไดเนาะนะครับสำบายดีบ่นะครับผม แต่ว่าตอนนี้ทางไทยเฮารู้สึกว่าโรคระบาดที่โอ้นะครับ รู้สึกว่าเชื้อโควิดนี่สิกระจายนะครับรวดเร็วเสียเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเฮากะ ดูแลสุขภาพเจ้าของให้ดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับออกไปใส่มาใส่นะครับป้องกันใส่แมสนำนะครับพี่น้องครับ อันนี้ครับผมมื้อนี้นะครับอันอวยสุยที่นะครับมาเป็นในด้านของอ่า power amp นะครับจากค่าย N Audio บ่ได้เว้าโดนครับพี่น้องครับขัดของจักหน่อยกับขอโทษขออภัยนะครับกล้องกะสิสั่นจักหน่อยมั่วจักหน่อยนะครับก็ขอโทษพี่ขอโทษน้องเด้อนะครับเนื่องจากว่าอ่าถ่ายเองนะครับพี่น้องครับถ่ายเองเลยนะครับ N Audio นะครับรหัสที่ เทคโน ห้านะครับหลายคู่หลายคนอาจจะเคยเห็นหน้าเห็นตากันดีนะครับหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ Power Amp N Audio นะครับเป็น Power Amp Class H นะครับพี่น้องครับ Class H เป็นอ่าระบบหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับหม้อแปลงกลมๆนะครับคือจึงหน่วยบักอือนี่แหละครับพี่น้องครับ อ่าหน้าตรงหน้าตาก็ถือว่า อ่าสวยถึกและบึกบึน <laughs> หน้าตาก็โหดพอสมควรนะครับพี่น้องครับ หน้าตาก็ถือว่าโอเคใส่ได้นะครับการวางระบบระเบียบนะครับอยู่ใน อ่าเขาเอิ้นว่าใส่ในก็ถือว่าสวยงามนะครับผมพวกอะไรต่างๆก็ถือว่าเกรดมาตรฐานนะครับเกรดดีนะครับ อ่าถ้าผู้ใดเคยเห็นอ่าใส่ในของ Power Amp ซี เอ ยี่สิบ Sound Standard นะครับตัวนี้ก็คล้ายๆกันเลยครับพี่น้องครับแทบจะบ่เห็นข้อแตกต่างนะครับสำหรับอ่าเรื่องระบบนะครับในการวางอารมณ์อะไรต่างๆนะครับผมจะคล้ายๆกันเลยนะครับพี่น้องครับ อันนี้ครับผม N Audio Techno ห้านะครับมือแรกนะครับถือว่าราคาสูงพอสมควรได้พี่น้องนะครับเป็น power amp ที่ราคาสูงนะครับราคานี่ถือว่า อ่าเกือบเกือบ สองหมื่น หรือว่า สองหมื่น ต้นๆนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ เฮามาเบิ่งในด้านของกำลังขับกำลังวัตต์นะครับของ N Audio Techno ห้านะครับพี่น้อง แปดโอห์มสเตอริโอนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับพี่น้องครับแปดโอห์มสเตอริโออยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ส่วน อ่า สี่โอห์มนะครับสิอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ สี่โอห์มอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับส่วน สองโอห์มนะครับอยู่ที่ อ่า สองพันห้าร้อย วัตต์นะครับพี่น้องครับ ขับเบสก็ได้นะครับขับกลางก็ดีนะครับสไตล์ class H นะครับพัฒนามาจาก class เอ บี นะครับซึ่งนำเสียง อ่าถือว่า ชัดเจนนะครับขับกลางก็ได้ลูกชัดเจนลูกใสนะครับผมขับเบสก็ได้ลูกแน่นลูกจุกนะครับพี่น้องครับได้ อ่าคุณภาพถือว่าสุดยอดนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับ กหน้าตรงหน้าตาก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับหน้าตรงหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับเครื่องนี้มือสองก็ถือว่าสภาพก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับพี่น้องครับสภาพถือว่าบ่ขี้ร้ายนะครับพี่น้องครับ ข้างหลังก็สิมีเป็นอ่าโหมดต่างๆนะครับตาม power amp มาตรฐานทั่วไปนะครับผมสิมีโหมดให้เลือกว่าสิเป็นสเตอริโอนะครับ parallel นะครับหรือว่า bridge นะครับพี่น้องครับตัวนี้สิเป็นสิมีเขาเอิ้นว่ามีหมองกดใส่เฉพาะ sub ในตู้ก็ได้พี่น้องครับบ่ต้องใส่ cross ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับถือว่าก็เฮ็ดมาเป็นระบบที่สมบูรณ์แบบพอสมควรนะครับพี่น้องครับรวมไปถึงนะครับผมแจ็คสายสัญญาณหรือว่าแจ็คแจ็คแจ็คสายสัญญาณสิเป็นในด้านของตัว เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผมแจ็ค phone ธรรมดาตัวนี้จะบ่มีนะครับพี่น้องครับส่วนในด้านของสายลำโพงนะครับสิมีเทิงเป็นพวก Speakon นะครับแล้วก็เป็นอ่า แจ็คหมุนธรรมดานะครับก็มีให้คือกันนะครับพี่น้องครับสำหรับอ่าเทคโน ห้า N Audio ตัวนี้นะครับพี่น้องครับ หลายกูหลายคนนะครับผมอ่าอาจจะสงสัยว่านะครับคือบ่ค่อยเห็นหน้าเห็นหน้าตาจักเทียนะครับพี่น้องครับซึ่ง Power Amp รุ่นนี้มันก็ออกมาแตะโดดพอสมควรแล้วเด้พี่น้องนะครับแต่อ่าถือว่าตีตลาดบ่ บ่ค่อยแตกปานใดนะครับแต่สำหรับผมถือว่าคุณภาพนะครับคุณภาพของแอมป์รุ่นเก่าๆนะครับพี่น้องเฮ็ดออกมาถือว่าอะไหล่ข้างในมันมันได้มาตรฐานนะครับพี่น้องครับมันได้มาตรฐานนะครับซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็น อ่าโดนแล้วแต่ยังบ่เคยผ่านการซ่อมมาก่อนนะครับพี่น้องเดิมๆครับผมใส่ในสวยๆนะครับพี่น้องครับแต่อ่ามื้อนี้หากุญแจตัวนี้บ่เห็นครับพี่น้องครับก็เลยบ่ได้เปิดให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อนะครับ อันนี้ครับผมเฮา สิมาพูดถึงในเรื่องการเอามาขับเบสนะครับพี่น้องครับแต่กี้แต่ก่อนผมใส่แอมราคา อ่า สองหมื่นเจ็ดพัน ถึง สามหมื่น นะครับแต่ผมผมเล่นงานผมมีตู้เบสอยู่แปดใบ นะครับตู้เบสอยู่แปดใบ อ่าผมใส่ตัวนั้นสิเป็นใส่โหลดสองโอห์มนะครับโหลดสองโอห์มก็คือใช้แน่นละสี่ดอกนะครับพี่น้องครับแต่ส่วนโตจริงๆแล้วผมได้มาลองกับ power amp ที่ราคาอ่ามือสองที่หมื่นต้นๆหรือว่าบ่ถึงหมื่นนะครับพี่น้องครับแต่อ่าแต่พวกนี้ผมจะมาใส่แค่สี่โอห์มเท่านั้นนะครับผมจะมาใส่แค่สี่โอห์มผมว่าเรื่องน้ำเสียงสองโอห์มผมว่าในความคิดส่วนตัวผมความหนักแน่นนะครับความหนักแน่นความได้ลูกผมมันสู้สี่โอห์มบ่ได้นะครับพี่น้องครับ อันนี้คือความคิดส่วนตัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมกะผมกะแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเฮาอ่าได้ฟังกันประกอบการตัดสินใจนะครับพี่น้องครับดีพี่น้องก็จังใส่นะครับบ่ดีพี่น้องก็บ่ต้องใส่นะครับพี่น้องครับ ถ้าผมมาคิดว่านะครับผมใส่อ่าแอมสองตัวนี้นะครับแอมสองตัวนี้มือสอง ราคาก็ยังบ่ถึง สองหมื่น เด้ครับพี่น้องครับราคาบ่ถึง สองหมื่น ก็อยู่ประมาณอ่า หมื่นเก้าพัน นะครับ หมื่นเก้าพัน กว่าๆนะครับพี่น้องครับแต่แอมที่ผมใส่ตัวก่อนสิประมาณ สองหมื่น สองหมื่นแปด สองหมื่นเก้าพัน นะครับ สองหมื่นแปด สองหมื่นเก้าพัน ซึ่งสมมติว่าถ้าเกิดว่าแอมขับเบสอ่าผมตายกลางงานปั๊บนะครับผมสิบ่มีแอมสำรองทันทีเลยนะครับ บัดทีนี้ผมก็เลยมาตัดสินใจว่าเออผมเอามา ขับเบสผมใส่เป็นสองแท่นดีกว่านะครับผมไปคิดว่า ตั้งแต่กี้กับว่าตะกี้พี่น้องซุมือนี่นะครับพวกวงหมอลำใหญ่ๆเพิ่นนะครับจังเพิ่นใส่ว่าเทคเอ่อวอเทค สิบสี่ ดี จังซี่ครับพี่น้องเพิ่นก็เล่นแค่สี่โอห์มครับซึ่งแอมราคา สามหมื่น กว่า สี่หมื่น นะครับก็เล่นแค่สี่โอห์มครับเบสหูละสองดอกนะครับซึ่งมันก็อ่าได้น้ำเสียงที่ชัดเจนนะครับพี่น้องครับแล้วก็ยืดอายุการใช้งานของแอมเฮาอ่าแล้วก็เรื่องน้ำศอกน้ำเสียงผมว่า มันมันได้ความหนักแน่นกว่ากันนะครับพี่น้องครับผมก็เลยมาเลือกใส่เป็นแอมขับเบสสองแท่นซึ่งผมก็ขับสบายๆอยู่ที่สี่โอห์มนะครับพี่น้องครับถามว่าตัวนี้ครับหูละสามได้บ่ได้นะครับพี่น้องครับได้ แต่ผมก็บ่อยากแนะนำนะครับพี่น้องครับแต่ผมบ่อยากแนะนำถ้าเฮาเล่นบ่หนักเปิดในอ่าเปิดสังสรรค์นำอ่าครอบครัวลองคาราโอเกะจังซี่ครับได้ครับบ่มีปัญหาครับแต่คันสิไปเล่นแบบอ่า อ่าขามมือขามคืนตั้งแต่สามทุ่มถึงตีสองนะครับคือจังส้นหมอลำผมเล่นทั่วไปผมก็บ่อยากแนะนำให้เล่นนะครับอยากแนะนำให้เล่นแค่ อ่าสี่โอห์มมากกว่านะครับพี่น้องครับซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าสบายอกสบายใจนะครับถึงแม้แท่นหนึ่งสิตายนะครับก็ยังมีอีกแท่นหนึ่งอ่าสำรองไว้อยู่นะครับสำรองไว้อยู่พ่อพ่อแก้ขัดได้ นะครับพี่น้องครับพ่อแก้ขัดได้นะครับนี่ก็คือประสบการณ์ที่อ่าอยากแชร์ให้พี่น้องเฮาอ่าได้ฟังกันนะครับพี่น้องครับดีพี่น้องจะเอาบ่ดีพี่น้องก็บ่เอาครับพี่น้องครับ ส่วนน้ำศอกน้ำเสียงมันได้สู่แอมราคาแพงๆได้บ่นะครับอ่าส่วนตัวผมนะครับถ้าหูบ่เทพจริงๆนะครับถ้าหูบ่เทพจริงๆนะครับพี่น้องครับ ผมว่ามันแทบจะแยกบ่ออกเลยพี่น้องนะครับแทบจะแยกบ่ออก นะครับต้องให้ผู้หูเพิ่นหูเทพๆพุ่นละ <laughs> แต่สำหรับผมผมก็บ่ได้ไปซีเรียสปานใดนะครับพี่น้องครับบ่ได้ไปซีเรียสปานใดนะครับก็ได้ตามอ่าราคาห้างเทือของถูกดังดีก็ของแพงก็มีครับพี่น้องครับปัจจัยมันขึ้นอยู่กับหลายอย่างนะครับคือจังผู้ตำบักฮุงนี่แหละครับพี่น้องครับอ่าตำบักฮุงกับ ครกเดียวกันสากเดียวกันนะครับเครื่องปรุงกับเครื่องปรุงเดียวกันนี่แหละครับพี่น้องครับแต่เป็นหยังคือมีผู้นึงตำแซ่บเออผู้นึงตำบ่แซ่บครับพี่น้องครับพูดเด้ <laughs> ประมาณนี้ครับพี่น้องครับเอานะครับพี่น้องครับผมสิมาลองให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนะครับสิมาลองให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งว่าอ่ามันดังปกติบ่นะครับเรื่องน้ำเสียงเป็นจังไดนะครับส่วนเสียงผมคิดว่ามันน่าจะได้ยินบ่ชัดเจนนะพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่าผมบ่ได้ออกจากอ่ามิกนะครับอันนี้ผมอ่าต่อสดแล้วก็จะให้เสียงมันเข้าในอ่าโทรศัพท์เลยนะครับพี่น้องครับอันนี้ครับผมเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับผมทำการเปิดนะครับพี่น้องครับตัวนี้มันสิดีครับพี่น้องครับอ่าสัญญาณตัวสีแดงๆนี่ครับพี่น้องถ้าสมมติว่าเฮาเล็ง volume เลยนะครับเล็ง volume เลยปุ๊บมันสีดังค่อยๆนะครับพี่น้องครับดังค่อยๆจากนั้นพอแต่ไฟมันพอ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 แต่ไฟแดงมันตัดนะครับพี่น้องครับพอแต่ไฟแดงมันตัดปั๊บนะครับเสียงมันจะขึ้นเองโดยอัตโนมัตินะครับพี่น้องก็ถือว่าระบบเฮ็ดมาดีพอสมควรครับพี่น้องครับระบบเฮ็ดมาดีนะครับก็เลยอยากแนะนำให้พี่น้องเฮานะครับได้อ่าเอาไว้ใส่นะครับพี่น้องครับได้เอาไว้ใส่กันนะครับเพราะต้องถือว่าอ่าตัวนี้ก็สำหรับผมนะครับงบซ้ำนี่ราคาซ้ำนี่นะครับผมว่าพอซื้อใส่มากๆครับพี่น้องครับว่าสิเป็นงานคาราโอเกะหรือว่าสิเป็นงานอ่าดนตรีสดครับอ่าตัวนี้สามารถตอบโจทย์รองรับได้หมดนะครับพี่น้องครับอ่ะนะครับพอมาลองฟังเบิ่งนะครับพี่น้อง Channel A นะครับโอ้เร่งนิดเดียวก็แรงพอสมควรนะครับอันนี้ผมต่อตรงนะพี่น้องเด้อนะครับบ่ได้ผ่านคอร์ดผ่านหยังนะครับพี่น้องครับออกมาแล้วก็ออกมาจากอ่า Channel แล้วก็มาเข้ากับอ่าโน้ตบุ๊กเลยนะครับพี่น้องครับ Channel A นะครับก็ถือว่าปกติดีนะครับพี่น้องครับบ่มีขวกบ่มีขากครับพี่น้องครับถือว่าวอลลุ่มยังแน่นดีครับแน่นดีเหนียวดีนะครับสำหรับ Channel A นะครับอ่านะครับผมต่อไปนะครับเข้ามาลองในของ Channel B นะครับพี่น้องครับลองของ Channel B เบิ้งนะครับพี่น้องครับกล่องกสีไล่เนี่ยก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อนะครับใหญ่เลยครับพี่น้องครับอ่าใหญ่จากนี้เลยนะครับรุ่นนี้ก็ดีพอสมควรครับแต่รุ่นอื่นผมว่าแนะนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นที่ทางระบบข้างหลังเพิ่นบ่ค่อยดีปานใดนะครับผมก็แนะนำให้พี่น้องเฮานะครับอ่าดับสวิตช์ซะก่อนนะครับแต่แต่ทุกรุ่นก็อยากให้เฮ็ดแบบนั้นนะครับพี่น้องครับอันที่ผมเฮ็ดอยู่นี่พี่น้องก็บ่ต้องลอกเลียนแบบเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ดับเครื่องก่อนสิดีสุดครับพี่น้องครับดับเครื่องก่อนจะดีสุดเลยนะครับอ่ะเสียบไปเลยครับเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับอ่ะลองเบิ่ง channel สองนะครับ ลองดู channel สอง เพลงผมยังไม่เล่นบ่ฮะ เออ อะไรครับผมเข้ามาเบิ่งใน channel สองนะครับเมื่อกี้ <laughs> เพลงเพลงหยุดครับพี่น้องครับเพลงหยุดเตะสายสัญญาณนิดนึงครับพี่น้องครับมาเบิ่ง channel สองนะครับว่าสิดังปกติดีบ่นะครับพี่น้องครับ Channel สองนะครับก็ถือว่าปกติดีนะครับพี่น้องครับปกติดี volume บ่มีขวกบ่มีขากนะครับพี่น้องครับนี่ก็คือนะครับผมความรู้เบื้องต้นนะครับของ Power Amp N Audio Techno ห้านะครับผมดีบ่ดีจังใดนั่นนะครับผมปัจจัยขึ้นอยู่กับหลายอย่างนะครับพี่น้องครับ Power Amp จะดังดีเสียงดีบ่จำเป็นต้องเป็นแบรนด์ดัง แบรนด์ดีเสมอไปครับพี่น้องครับของราคาบ่ถึงหมื่นก็สามารถที่ให้น้ำเสียงอ่าดีได้นะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับผู้เฮาเอาใจใส่นะครับใน การศึกษาเบิ่งนะครับระบบการปรับแต่งเสียงเป็นจังไดนะครับมันระบบตู้ลำโพงเข้าใจในดอกลำโพงนะครับเข้าใจใน การวางระบบต่างๆของเจ้าของนะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นก็มีหยังเฮาก็โทรมาปรึกษากันคุยกันนะครับผมก็บ่แม่นคนที่เก่งพอสมเก่งพอสมควรพี่น้อง คือผมบ่ผิดเด้ <laughs> ผมก็บ่แม่นคนเก่งเด้พี่น้องครับแต่ก็ สิพยายามนะครับนำความรู้ที่เจ้าของอ่า มีนำความรู้ที่เจ้าของได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์มานะครับผมมาฝากพี่ตอนน้องนะครับมาพ่อให้พี่น้องได้โทรหาแล้วก็ให้คำปรึกษาพี่น้องได้ นะครับพี่น้องอันใดที่บ่ได้ผมก็สิถามพี่น้องขึ้นคือกัน <laughs> ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่อ่าเป็นสื่อกลางให้เฮาได้เข้ามาปรึกษาให้เขามาแนะนำความรู้ให้เขามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับนี่ก็คือความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับ N Audio Techno ห้านะครับบอกราคาพี่ราคาน้องก่อนนะครับราคาผมขายอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย บาทไม่รวมจัดส่งนะครับราคาแอมตัวนี้นะครับผม เก้าพันแปดร้อย บาทไม่รวมจัดส่งนะครับผู้ใดสนจิตสนใจ นะครับผมสนจิตสนใจก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หก ครับพี่น้องครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หก นะครับลูกอีสานพันข้าวเหนียวขอให้พี่น้องมีความสุขสุขสุขคนนะครับพี่น้องครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนได้พี่น้องเด้อนะครับผมสำหรับผู้ใดที่บ่ทันได้พร้อม นะครับที่บ่ทันได้พร้อม บ่ทันได้มีเงิน กะพี่น้องกะพักๆไว้ก่อนนะครับหรือว่ามีกะคันซื้อไปนะครับมันลำบากเจ้าของในภายภาคหน้ากะบ่ทันได้อยากให้พี่น้องซื้อนะครับพี่น้องครับให้พี่น้องเหลืออยู่เหลือใช้อ่าเหลืออยู่เหลือใช้ซะก่อนนะครับอยากอ่าสิซื้อไว้เก็บไว้ใส่ในช่วงที่มันออกงานได้นะครับในช่วงที่บ้านเมืองเฮาสถานการณ์ปกตินะครับกับบ่ได้ว่ากันนะครับพี่น้องครับบ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอแค่ได้โทรมาคุยได้แค่ได้โทรมาปรึกษากันอ่าส่ำนี้ผมก็ดีใจแล้วครับพี่น้องครับยินดีให้คำปรึกษาพี่ปรึกษาน้องเฮาสู่กูสุคนนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็จากกันไปเพียงแค่นี้ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอ่าให้เป็นกำลังแรงใจให้กับลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวเฮาเด้อนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ